เงียบกริบครับ ไม่มีครับ หลังนี้ก็ เงียบกริบครับ หุย กลับหาย หลังนี้ก็เอาเขาไปกินครับแต่ไม่ลั่นครับนี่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  อันนี้ต้นกระโดนครับนี่ กำลังออกดอกเลยครับโอ้ ติดครับหลังนี่ ครับผม วันนี้ จะพามายามกับครับ ใส่ไปประมาณ สิบเก้าหลังครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมครับ แต่ว่าเราหลุดตอนเช้านี่แหละครับ ไปครับ ไปยามกันครับ นี่แหละครับสภาพไม้ครับ เดี๋ยวมาดูหลังแรกครับ จะมีตัวไหม โอ้ นะครับ เงียบกริบครับ ไม่มีครับ ดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี้ครับ หลังนี้เหรอ โอ้ หลังนี้ก็ เงียบกริบครับ ครับครับ ดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี้ครับ มีตัวไหม โอ้ หลังนี้ก็เงียบปิดครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้ครับ นี่ครับรูครับ โอ้ย ดู หนูหน่อยครับมันแม่นนี้นี่นะ ดูรูมันครับ ได้หนูหน่อย ไปครับเราดูหลังต่อไปครับ นำมายามกันต่อครับ หลังนี้ครับ มีตัวไหม หุยกลับหายโอ้นี่ครับ โอ้ หมดเจาะหมดเลยครับ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับ มันมีเลือดมีอะไรครับ แต่ว่าได้หางหนึ่งครับ โอ้ดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับ หลังเมื่อกี้หมานอยู่ครับแต่ว่าหมดเจาะครับ ก็ไม่เอาแล้วครับเจาะหมุนมันเลยครับ มาดูหลังนี่ หลังนี่ไม่กินครับ โอ้ ดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี่ครับ จะมีตัวไหม โอ้ เอาเขาไปกินมดครับแต่ว่ากลับไม่ลั่นครับ โอ้ หนูหน่อยนี่ นะครับดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี่ครับ โอ้หลังนี่ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ เอาเข่าไปกินครับแต่ไม่ลั่นครับ โอ้แปลก ดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับ โอ้เอาเข่าไปกินสองคันแล้วครับไม่ลั่นเลย โอ้ย นี่ครับหลังนี่ก็เอาเข่าไปกินครับแต่ไม่ลั่นครับ นี่ โอ้แปลกแท้ๆแต่ก็รอยหนูใหญ่นะครับเนี่ย โอ้ ดูหลังต่อไปครับ หลังนี่ก็เอาเข่าไปกินเหมือนกันครับ แต่ไม่ติดครับ ดูรอยโกยครับ ว้า หนูหน่อยนี่ เอา มาดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี่ครับ มีตัวไหม โอ้ ไม่มีตัวครับ เหี่ยวสละมังอย่างงี้ <laughs> ตายแล้ว ผมมาซ้ำไม้เดิมนะครับนี่ไม้เก่าครับ ไม้ที่เลวจากคลิปที่เลวครับ ไม้ติดหวยครับ ดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับ หลังนี้เมื่อคลิปที่แล้วนี่ติดครับ แต่ว่า วันนี้ไม่มีตัวครับ สงสัยจะมีตัวเดียวครับ เอ๊ะเหี่ยวแล้วแบบนี้ เดี๋ยวมาดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี่ครับ จะหมานไหม โอ้ ไม่หมานครับ เหี่ยวแล้วแบบนี้ ดูหลังต่อไปครับ นี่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  อันนี้ต้นกระโดนครับนี่ กำลังออกดอกเลยครับ ดักไว้ใต้ต้นกระโดนนี่ครับต้นหนึ่งครับ เอ้ยหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูครับ มีตัวไหม โอ้ ไม่มีตัวครับเนี่ย รอยมันโกยกินรอยมันนะครับรอยรอยเขากองเข่าอ่อยอ่ะ ว่ามาใส่ไว้ครับ ขี่ใหญ่นะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมครับขี่ครับน่ะ มีแต่ขี่ใหญ่ๆครับ โอ้ ดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับ โอ้ ติดครับหลังนี่ นี่ครับ โอ้ยหมดจอหมดเลย นี่ครับ โอ้ ติดครับขออนุญาตเก็บกันครับโอ้โห เรามาดูหลังต่อไปครับ หลังนี้ไม่กินครับ ครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้ ถือว่าได้เต็มหนึ่งครับ สรุปผลงานครับ ไม่หมานเลยครับวันนี้ครับ ดักกับไว้ สิบเก้าหลังครับ ได้หนูสองตัวครับ หนูทองขาวตัวหนึ่งหมดกินหมดครับก็เลยไม่เอาครับ ติดอีกตัวหนึ่งนี่ก็หมดกินครับแต่ว่าก็ตัวงามครับก็จะเก็บไว้อยู่ครับ ถือว่าไม่หมานเท่าไหร่ครับ เสียระบบเลยครับ หมานี่มีตัวนะครับมีรอยโกยกินยาวมากเลยครับแต่ว่ามันไม่เอาครับ เดี๋ยววันหลังจะมากองเข่ายิงครับ โกด ครับดักกับ กูอาจจะ หมุนเมเตนางไปหน่อยแล้วครับมันได้เก็บสายครับ ก็ นี่ครับหนูตัวหนึ่งครับ ตัวงามครับก็จะเก็บไว้อยู่ครับ มดมันกินครับให้ดูมดไปเลยครับมัน อาจจะ ไม่ดีเท่าไรครับก็เลย แต่ก็จะเก็บไว้ครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าเนี่ยจะมาอ่อยยิงครับกองเข่ายิงครับ คลิปนี้ก็ ถือก็ไม่เหี่ยวครับก็ยังดีครับมีตัวครับ ไปครับผมกลับบ้านครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ